สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางนะครับ วันนี้เดินทางมาหาปู่ที่พักสงฆ์นะครับ พา FC มารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมา 0990 นะครับ เข้า 90 นะพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับผม แดดออกแล้วครับ นี่ครับผม บ่าวเฒ่านะครับ ร่วมกับแม่กูดฮ่องกงและก็ FC พี่น้องนะครับ เป็นเจ้าภาพเสานะครับ ปู่ว่าจะเฮ็ดที่แรก ปู่ว่าจะต่อเทิบด้านข้างศาลาเนาะพี่น้อง ปู่เลยว่านี่ครับ ข้างศาลานี่พอให้แม่ออกช่วงเข้าพรรษาเพิ่นว่าได้นั่งพักได้นั่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อในศาลามันฮ้อนนะครับ ปู่เลยว่าเอาจะสร้างเป็นศาลาน้อยนะครับ จะสร้างขึ้นตรงนี้เนาะพี่น้อง จะสร้างขึ้นตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หากผู้ใดอยากเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพนำ ก็แอดไลน์บ่าวเฒ่ามานะครับ 063 248 9695 นะครับ บ่าวเฒ่าว่างวดนี้ <laughs> หาโชคดีก็จะเป็นเจ้าภาพเหล็กให้ปู่อีกนะครับผม อันนี้เป็นเจ้าภาพเสาให้ปู่แล้วนะครับ ร่วมกับแม่กูดฮ่องกงนะครับ ก็มี FC อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับผม เจ้าภาพเสา เอา หางวดนี้จะเป็นเจ้าภาพ <laughs> เหล็กพี่น้อง ค่อยเป็นไปแต่ละอย่างนะครับท่านผู้ชม นะครับ ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพก็แอดไลน์บ่าวเฒ่ามานะครับผม เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ปู่จะเน้นจะย้ำให้ชุดใด งวดที่ผ่านมา 0990 นะครับ ทะเบียนรถบ่าวเฒ่าก็บ่ออกจักเทื่อดอกพี่น้องเนี่ย 550 นี่นะครับ <laughs> แอดไลน์บ่าวเฒ่า 063 248 9695 ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ปู่ว่าที่แรกว่าจะต่อเทิบเลยบ่ต่อ จะสร้างขึ้นเป็นศาลาน้อย เสาหกต้นบ่ปู่
แม่นๆ เสาหก
นะครับ บ่าวเฒ่ากับ
พ่อแม่นั่ง พ่อแม่ออกไปนั่งพักพิงกันเอาละมันที่แรกก็ว่าสิสร้างข้างหลัง
ครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอา อันนี้ FC เพิ่นฝากฝากมาทำบุญถวาย
เจริญพรสาธุ โอ้ เอา สาธุ
ครับผม
เอามาหน่อยมันจะพอเหล็กบ่ล่ะ
<laughs> เอางวดนี้แหละปู่นะครับ บ่าวเฒ่าก็คิดว่านี่ครับท่านผู้ชม
เออ
เป็นเจ้าภาพเสาแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น
เป็นเจ้าภาพร่วมกับแม่กูดฮ่องกงกับ FC ให้เสาให้ปู่ก่อน ก็เลยว่าเหลือคุยกับปู่ละ ก็จะเป็น อาจจะเป็นเหล็ก
บัดนี้ก็
งวดนี้
ก็ว่าสิเหล็กนั่นล่ะก็
ครับ ขึ้นโค้ง
ให้ ก็ให้บ่าวเฒ่าลาเป็นเจ้าภาพซอยเนาะ กับแม่ออก FC ลา
ครับ
โชคหมาน พอโชคหมานก็ซอยเด็กก็แล้วเนาะ
ครับปู่
หาลางเทื่อก็ว่าสิถ้ามันมีเหล็ก ปู่ก็ว่าจะยกขึ้นหนึ่งค่ำนี่ล่ะ ยกเสาขึ้นก่อนไว้ เขาก็ให้เสียมเขาจับให้ พอให้มันเป็นเหล็ก ให้พอมันเป็น
ครับ
โค้งไว้ โค้งไว้จักหน่อยนะ
ครับ
ก็แล้วแต่ ก็ แต่ว่าก็จะขอศรัทธานำญาติโยม FC เฮานั่นล่ะ ซอยแนวผู้ละเม็ดสองเม็ดไปละเนาะ
นะครับ ซอยปู่ ซอยปู่นะพี่น้อง ให้โทรหาปู่หรือยังไง หรือให้โทรหาบ่าวเฒ่า
โทรหาบ่าวเฒ่าโลด อย่าโทรหาปู่ แต่ปู่บ่ให้รับโทรศัพท์ โทรศัพท์ปู่บ่ให้ หมู่บ้านเอา หมู่บ้านเมียบ้านโทรศัพท์ติดอยู่ในกุฏิพี้ล่ะ
ครับ
โอ้ ค่ะ
แอดไลน์
เขาเจ้าโทรหาเจ้าหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล โทรหาว่าเพิ่นจะเอาใบนั้นมาส่ง สิไปส่งงานเพิ่นจังว่า เพิ่นว่าไปทางไหนเนาะ เพิ่นว่า บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปไหมเนาะ
ให้เป็นเจ้าภาพก็แอดไลน์บ่าวเฒ่า
ก็ฝาก FC เด้อ แม่ออก FC สุผู้สุคนล่ะ ซอยอนุเคราะห์ปู่นะ ร่วมทำบุญนำปู่ได้ล่ะ จักสิหาได้
ศาลาน้อย ปู่ว่าเฮ็ดศาลาน้อย
ศาลาน้อยไว้แต่เสริมเย็น
ให้ช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษา บ่เข้าพรรษาก็เสริมได้ซุซ่าซุยามล่ะ
นะครับ เป็นศาลาหลบแดดหลบฝน ศาลาน้อยอยู่หน้า
ข้างโรงครัว
ข้างโรงครัวนะครับผม
ถ้ายังไม่ออก เขาเจ้าเป็นนั่นนี่ กินข้าวกินน้ำ เขาเจ้าแต่งผ้าครัวแล้วก็ถึงย่อไปหาโลดเนาะ มันก็ดีเด้เนาะ
ค่ะปู่
สบายเด้เนาะ
เอา ปู่ว่าบ่ต้องโทรหาปู่ แอดไลน์บ่าวเฒ่ามาพี่น้อง
ไอ้ไลน์บ่าวเฒ่าแม่หมูมันนั่นล่ะ
0632489695 นะครับผม
ค่ะ ของแม่หมูก็ 0611189492 นะคะ ถ้าแอดไลน์หาบ่าวเฒ่าบ่ติดก็มาหาแม่หมูก็ได้
เอา นี่ครับ อันนี้งวดที่ผ่านมา
เนี่ย งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา 0990 นะปู่เนาะ
แม่น
โอ้ เกือบแตกสามตัวนี่พี่น้อง บ่แม่น 096 บ่ปู่เนี่ย 095 <laughs> ปู่ให้ต่องวดแล้วท่านผู้ชมนะ ปู่ให้ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ตั้งแต่ต่องวดแล้ว นี่ 585 กับ 185 ปู่เน้นที่ 185 เน้น 85 ตัวเดียว บ่าวเฒ่ากัดนี่แหละ ได้ไว้แล้ว
เน้นตัวเก่านี่ล่ะ แม่ออกเอ้ย
ลอตเตอรี่แม่กูดเพิ่นก็เอาไว้แล้ว แม่กูดฮ่องกง ท่านผู้ชม สาธุบุญเป็นจังบุญ คันมา 85 ก็จะได้ร่วมกับแม่เพิ่นเป็นเจ้าภาพให้ปู่
ตามมื้อนี้ก็สิโค้งสุดท้ายก็สิมีให้อยู่ในสองตัวนี่ ลองไปพิจารณา
สองตัวหรือคู่หนึ่งบ่ปู่
สองคู่
สองคู่ เอาจังใดคือว่ามีเพิ่มปู่โค้งสุดท้ายเนี่ย
ก็สิว่าซั่นแม่
ครับ
ปู่ฝันว่าได้ไปบิณฑบาตนี่ละ
ฝันว่าได้บิณฑบาต ครับ
ฝันว่าได้ไปบิณฑบาตในบ้าน หัวเจ้าแล้วว่ามันสิบ่เป็น 07 ซะบ่ดอกว่า
ครับ
เราไม่ออกเขาเจ้าเราใส่บาตรดีๆ เฮ้ย มันซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้แล้ว เฮ้ย มันฝันว่าได้ไปบิณฑบาต เขาเจ้าแม่ออกใส่บาตรดีบ่
หรือตัวนี้
มันเลขมันเข้าแล้ว
เลขเข้า
แล้วมันบอกปู่
จังว่าอยู่นี่ล่ะ แล้วก็ให้นี่ล่ะ ก็ให้เน้นตัวเก่านี่ล่ะ
ครับ
แต่ความหมายตัวนี้ก็โค้งสุดท้ายก็จะให้กันจักสองตัวเลย
เอา มีกัน เพื่อว่าฝัน
แม่ฝัน
ฝันไปบิณฑบาต แม่ออกใส่บาตรเต็มบ่ครับผม
ฝันว่าบัดผู้หนึ่งก็เลยเราจะปัจจัยหยังเรามาใส่คือยังนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าจักใส่บ่ใส่ดอก ก็เลยว่าแต่ว่าท่านปู่ฝันเกี่ยวจังซี่มันจะออก 07 ตัวนี้ แต่ว่าได้ไปอุ้มบาตรไปบิณฑบาตอยู่
ครับ คันฝันว่าได้บิณฑบาตได้อุ้มบาตรนั่นสิ ออก 07
บ่ 07 70
ครับ ธรรมดาเห็นปู่ว่าฝันฝาบาตรโลนผมได้ออก 07 นะ
เออ แต่ทุกเที่ยก็
ทุกเที่ย
ทุกเที่ยสันโลนก็แต่กันนั้นแต่ฝันเกี่ยวอันนั้นบ่ได้ฝันเกี่ยวว่าได้ไปบิณฑบาตโดนหรอกดิ
ครับ ครับผม
ทุกเที่ยสันโลนก็ออกคือเก่า 70 สันบ่ฝัน สันฝันจังซี่ก็ออกอยู่คือกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าฝันเกี่ยวกับบาตรเนี่ยคือว่า 70 โลดแม่นบ่คะ
แม่น
เอานะครับ
โค้งสุดท้าย
ครับ <laughs> โค้งสุดท้ายพี่น้องเอานะครับ โค้งสุดท้ายปู่จะเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามีเพิ่ม แต่ว่าปู่ก็จะย้ำให้ครับ ตัวใดตัวเน้น โอ้ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็โค้งสุดท้ายปู่ก็มีเพิ่มมาอยู่ 19 กับ 29
เจ้าก็บ่ให้ถิ่มเด้อ 85 เขาเจ้าดังมาก 75 อยู่ดีเนาะ เอา 07 เนี่ย
07 07 กับ 46 ไอ้ 46 มาได้ใส่ปู่
46 ก็ฝันคือกันนั่นล่ะ
ครับ
ผู้ฝันดูเนาะ 46 ก็ฝันเกี่ยวแม่ออกเก่า
ครับ
อันฝันเกี่ยวยามใดมันน่าจะเป็น 46 เลยไหม แม่ออกเก่าคือจะเขามาเฮ็ดหยังนะบุ
ครับ
เออ อันนี้ฝันเกี่ยวว่าได้ปู่ว่าไปอุ้มบาตรซื่อๆดอก
ครับ
การตอนหันแม่ออกก็ฉันมักก็ลองไว้แน่เท่านั้นละ
ให้เน้น ให้เน้นตัวใดปู่
แล้วความหมายมันเน้นก็นี่ละ
วงให้อีกนะปู่ เพราะว่าเน้นสองคู่ก็บ่ถือว่าหลาย
เน้นสองคู่เนี่ย
ครับผม
ตั้งกับตัวนั่นแหละล่ะ
สาธุ ออกมาโลดนี่ 07 นี่ก็ได้ เพราะว่าก็ตรงเลขฝันพี่สาวบ่าวเฒ่า 709 บ่าวเฒ่าก็ได้ไว้อยู่พี่น้อง ลอตเตอรี่นี่
ฝันว่าอุ้มบาตรจังใดมันจะให้หมานอยู่ดิเออ
ครับ
หาลางเทื่อ ปู่ก็เลยว่า โอ้ มันเป็นจังได๋ แต่ว่าปู่ก็คิดมักดอก 07 มันนำมาหลายงวดแล้ว มันบ่ออก มันสิออกงวดนี้บ่ จังว่าปู่
ไอ้ในฝัน ฝันว่าไปบิณฑบาตติปู่
แม่น ก็ฝันว่าไปบิณฑบาตในบ้าน ญาติโยมเขาเจ้า โอ้ ใส่บาตรหนึ่งอย่าง อย่าง ครับ อย่างอยู่ ป้าโด ก็จัง
คนลุ่มคนนั่นเลย
คนมา เขาเจ้า ครับ มาใส่บาตรใส่หยังให้เต็มบาตรมาเกาะ
ครับผม
อุ้มบาตรไปอย่างดีเป็นพระหมดแล้ว ก็ในความฝันก็เลยเนาะ อันนี้ฝันอันเกี่ยวแม่ออกเก่าดอก คือจังเขาเจ้าแก่สิมาเฮ็ดอีหยังนะหมู
ครับ ครับผม
ก็เลยฝันเห็นแก่ทุกเทื่อมันจะออก
ครับ
46 โลดไหม
ครับ
จักอาจจะกระเด็นสิแม่นบ่แม่นเนาะ แต่มันก็ฝันหลายมื้อเนาะ
ครับ เอาแต่ว่าชุดสามตัวปู่ให้เน้น
เออ ตัวนี้
185 แม่นบ่ปู่
แม่น
ครับ มี 185 มี 585 แล้วพี่น้องหาสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้ ปู่เน้นให้นี่ 85 58 กลับตัวนำบ่ปู่
กลับตัวนำแน่
ตัวนี้ตัวกันนะครับ 18 55 15 นี่ตัวกัน
เนี่ยมันสิได้ก็พอให้มันได้แน่แม่เนาะ
พอได้
อันที่ซื้อถ้า 85 58 มันบ่ซื้อ
<laughs> หาได้พี่น้อง หาได้เฮ็ดบุญนำกัน
เออ ประธานได้เฮ็ด
นะครับผม
ซอยเหล็กซอยหยัง
เพราะว่า
ปู่แน่ละ
บ่าวเฒ่าก็ว่าจะเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับ เหล็กให้ปู่ กะทาโชคทาหมานก่อนละปู่
เออ ทาโชคทาหมาน
โค้งสุดท้ายปู่เน้นนะครับ 07 ฝันว่าไปบิณฑบาต คนหุ่มคน ลุ่มใส่บาตรเต็ม ปู่ว่านะครับ ใส่บาตรเต็ม
เป็นนิมิตที่ดีบ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่ออกญาติร่วมมานิมิตที่ดีบ่ คือมันจะว่าปู่แล้วว่าบ่มันเลข 85 นี่มันเข้าแล้วบ่ จะว่า
เอานะครับ 46 กับตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่าฝันเห็นแม่ออกนะครับ หาได้โชค ก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งนะพี่น้องเนาะ หาลอตเตอรี่ไว้ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ งวดเก่าของปู่นี่เห็นบ่ครับ เกือบแตกสามตัว สามตัวปู่นะ ปู่ก็เน้นให้แค่สองคู่นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 90 นะครับ ได้เสาแล้วพี่น้อง ปู่ว่าจะยกเมื่อใดก็ครับผม หรือรอเหล็กก่อน
ก็สิรอเหล็กซะก่อนหั่นล่ะก็สิรอเหล็กเบิ่งกัน
ครับ เนาะครับเนาะ
ที่แรกก็คันมันบ่ทันมีหลายก็จะใส่มันมีจักเหล็กจักเจ็ดแปดตัว เฮาก็ยกไปว่ายกเสาขึ้นไว้มัน
ตั้งโครงไว้
เออ ตั้งโครงไว้ พอเฮามาเสียมจับหัวไว้สินะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ฝังดินฝังหยัง ถมดินถมเสาไว้
ครับ
บัดถ้าโชคหมานบ่รุ่นก็ถ้าเอฟซีก็อยู่กับเอฟซีล่ะ <laughs> แล้วกับบ่าวเฒ่าล่ะ
ครับ
ถ้าจะให้แล้วมื้อเดียวก็เอามาใส่เทื่อเดียวเลย
<laughs> เอานะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่สรุปให้แล้วนะครับ โค้งสุดท้ายปู่ก็ว่าฝันดี ปู่ว่านี่แหละครับผม อย่าลืมเด้อ ปู่วงให้ 85 กับ 07 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรองไป
ตัวรองก็บ่มักก็บ่เอาหัว
ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
ถ้าเน้นๆก็ต้องเอาสองตัว
เพื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่นะครับผม นี่ 85 แม่กูดเพิ่นก็ได้ไว้หลาย 85 58 นะครับ ไปหา 07 ไว้นะครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่
เอา สาธุ
ครับ
สาธุ สาธุ เอา สุดท้ายนี่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคนเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆ ปังงวดนี้ละ แม่ออก ครับ เอ้ย เฮางวดนี้ได้เฮ็ดบุญงวดนี้ละ
ศาลาน้อยปู่ได้แล้ว
ศาลาน้อยสิได้เสริมเย็นงวดนี้ละ
สาธุครับผม สวัสดีครับ
สาธุครับปู่